สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ๊แดงก็มาที่ลานโพเนาะค่ะ มาฟังล่ำล่ำคณะที่เจ็ด โอ้ย
ทดสอบ
ค่ะ
ทดสอบโลสองสามสี่
น้องใหม่ดาวสยาม
โล โลทีทดสอบ ทดสอบ
เพิ่นกำลังทดสอบอยู่ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เอาหมอลำมาฝากม่วนๆเด้อค่ะเด้อ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
อืม ไปติดต่องานได้ค่ะศูนย์ เก้า ห้า เก้า เจ็ด สี่ หก สอง เก้า เก้า เราอ่านเอาค่ะท่านผู้ชม อ่าติดต่องานน้องใหม่ที่เจ๊แดงอัดคลิปล่องงวดก้อนนี่แหละค่ะท่านผู้ชมที่มวนๆน่ะ
สองสามสี่
เจ๊แดงก็ว่า
สองสามสี่ทดสอบ
ไปซอยบุญกฐินบ้านบากแหละค่ะท่านผู้ชม
ทดสอบสองสามสี่
วันที่สิบเจ็ดกลางวันเนาะค่ะ
ทดสอบ
ไปฟังล่ำเต็มๆที่บ้านเจ๊แดงเด้อค่ะท่านผู้ชม
ทดสอบเทเททดสอบทดสอบสองสามสี่
เจ๊แดงได้ว่าจ้างและติดต่อเพิ่นไว้แล้วค่ะ
สองสามสี่ทดสอบ ทดสอบ สองสามสี่ สองสามสี่
วันที่สิบเจ็ดตุลาเด้อค่ะ
เลิก
เชิญเชิญไปฟังบ้านเจ๊แดง
เลิกเททดสอบ
บ้านบากตำบลเมืองเหนืออำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเด้อ
สองสามสี่ทดสอบ
เจ๊แดงได้ว่าจ้างเพิ่นแล้ว
เออจังสี่ไพ่แน่ไว้
มาฟังล่ำมวนๆน้ำกันค่ะท่านผู้ชม
ได้ยินเสียงเจ้าของจังหน่อยเลย
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดงในเด้อค่ะเด้อ
ต้นพระไตร
ฟังสะก่อน
แก้วหน่วยสาม เลือกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่อยู่ใต้ทะเล
เฮ็ดหน้าห้านเพิ่น
ลาให้มาซอยคอยหนุน
เพิ่นล่ำอยู่ไสเนาะ
กุศลบุญที่เคยทำให้เลี่ยมงามโอ้ยน้ำปอง คุณแม่โทรนี้น้อยผู้ผม
แอบซอง
เป็นน้ำแกง ให้มาเบิ่งมาแงงบอนหมอลำตัง ห่านสถานที่ยาที่ห่วง เออเออเออ
จอบจอบจอบค่ะท่านผู้ชมเพิ่นล่ำอยู่หลังห้าน
พอเลยนางเออเออเออเจ้าจะได้ตื่นห่วงหมอลำลวงเพียงคืนเดียว ขออาศัยภัยเพียง โอ้ยจักตัวคืนแน่เด้อเจ้า และยามีปักมีของให้เลมองบัดลองโอ วนถึงองค์เทวพระอินทราธิราชไทยอยู่ถึงป่าไฟสวรรค์
พาท่านผู้ชมแอบถ่าย
ขออันเชิญสักกู ลงมาเป็นหัวกันให้ภัยผ่านมันกาย คนทางละเอ่ยมาฟังลำได้นางน้ำเอ้ย
เอา พาท่านผู้ชมมาเบิ่ง
ให้ย่อยอง
เพิ่นบ่ทันได้ขึ้นห้านเนาะค่ะเพิ่น
และยามีมันมาของทั้งคนลำและผู้อุ่นเบิ่ง
เอาถ้าฟังหน้าห้านเนาะค่ะท่านผู้ชม
พวกหมอลำมาขอเพื่อง ในสถานแห่งนี้จะมีเรื่องบุญคือวาย ไหวแล้วลำน้ำก่อน ว อนเลี้ยวงูมาเข้าในนิทานพอหูฟอง ลมในเรื่องฟังความเมียเสียพี่น้องเออ ให้ของทานเอ้ย แม่เราฟัง ดังแงงแงง
โอ้ยลำม่วนคักท่านผู้ชม
โอ้ย โอ้ยละนาง
ฮ่าออกมาเถิน
ครับนี่
<laughs>
ทีมงานน้องไม่ดาวสยามกำลังทดสอบเสียงอยู่พี่น้อง
ทดสอบเสียงนะคะท่านผู้ชม
แล้วฝนตกทำไม่ตองว่านาเคยดำเป็นนาบาน ใส่แต่สารเคมีเข้าบ่หอมล้อมบ่ต่างวังทางเอ้ยเลย จังเตกัน บ่มีความสำคัญบ่มีบานบ่มีเว้าก็แห้งกัน ไปลงแผ่ เอาแต่เงินเป็นพระเจ้าสมัยนี้ต่างแต่ลาง เห็นแต่ถอยเฮือนอื่นเราเฝ้ามาลึงตึงต่างโตกับฟังน้ำเขา สังคมเฮาก็เลยเป็นหลุดเพิงกัน บ่มีได้ น้ำเตะคนและหายแห่งคือหน้าแสงน้ำแห่งเดือน ยึดเอางออื่นเงินหวังแต่เงินเป็นที่ตั้ง หวังแต่เงินเป็นพระเจ้าเมาน้ำเอ้ยเด่นแข่งแต่กันเอ้ย ขันถึงยามลงนาเพื่อกระทำหน้าสิ่งจ้างเขาถ่ายอีแล้วไปว่าอ่าน
เพิ่นล่ำอยู่หลังห้าน
และเกิดเป็นต้นแดงคือฟ้าอ่านน้ำบ่อขังมีแต่อย่าเฮ็ดหน้าสิ่งใส่แต่ปุ๋ย ปุ๋ยกับปุ๋ยเคมี ไปเส้นเขาเฮาเป็นเนียง ใส่แล้วเขียวงามดีสารตกข้างบ่คิดเบิ่ง ละเครื่องหนึ่งเข้ามันกินละเครื่องหนึ่งลงสู่พื้นที่ดินดอน บานเตะปุ๋ย พอเป็นต้นมาแน่มาแลงกินมุนอุยปุ๋ยก็ต้องพึ่งสารเคมี ข้ามาแลงถึงปูเมเตปาอยู่ในน้ำ สารเคมีมันตกข้างสะสมกันเป็นกดดัน กินข้าวเมาข้าวห่างถึงข้าวเหนียวปั้นจำพวกเขามั่มตั้งแต่สาร เฮ็ดให้คนเจ็บป่วยเป็นเอิมเออเติมเติมจึงเป่าเล่นไปลุงหมอหมอมาทำหน้าดำอย่าฟังน้ำเตียง แดง ออกแข้งเทลงแห้งปันคันเทนา เอาน้ำเสียง พากันเฮ็ดเอาเนื้อปุ๋ยอินทรีย์ไว้ใส่เขา งัวควายเจ้าเลี้ยงนี้เดิม ขันเจ้าเลี้ยงควายดอนให้เป็นโตเขาคำ ขันเจ้าเลี้ยงควายดำไตลางเฮายังมี ปุ๋ยอินทรีย์ยังมีค่า ติดหน้าดำมันเห็ดหนอย แต่ผล อะไร แม่น่ะต่างกัน บ่เด้อนอ เอ้ยโอ้ย โอ้ยละนาง ครับนี่คือมือลูกมือหลานทดสอบเสียงพี่น้องอาบาดนี่อาบาดนี่มาทดสอบเสียงทั้งสังวัดขอนแก่นจักหน่อยพี่น้องอ่าสังวัดก้าวเต้นก่อนทั้งเมืองกระสินธุ์พานไปพี่น้อง แต่ว่าเมื่อนี้มาล่ำแบบสังวัดขอนแก่นนะพี่น้องเด้อ เลี้ยงใจใส่คือน้ำ บทประพันธ์จานสงครามสยามนี้ยังมีสื่อ
เบิ่งห่านเป่าไปก่อนท่านผู้ชม
โอ้ยแฟนเอ๋ยน้ำขานกล่าวเป็นน้ำลือยังยึดถือกินซื้อไว้ มงคลหน่อยบ่ปล่อยวาง เอาตำรามาแน่ทาง บ่ได้ห่างทางเขียนจินตนาเวลาเพียนบ่เลียนลอยถอยหลัง และได้ศึกษาวิชา แกง สุภาษิตมาเปตำลาเทได้เลเบิง ละบอนได้เรียนบ่ทันถึงจากแถวถึงฮอดส่วนตาย ลานยังไงไปอ่านทวน เขียนออกมาจนครบถ้วนสัมผัสมวลชวนสนอ หานิทานอันไพ่หลอกพ่อหูผู้ฟัง เรื่อง ละน้ำเสียงลำดอกมาตอน มงคลขอวิ่งบอน ลูกหลานทอนลงอ่อน งามขอพระคุณที่เมตตาการุณาทุกทุกท่าน ที่ดังได้ก็ขอแฟน และเพื่อนบ่ป่านังอ่างเน่น นี่จังแม่นแฟนผมให้ค่อยชมผลงาน คืนบานมาโน เยี่ยม บางคนเพียงจดหมายการมาตีชมผลงานลูกหลานเจ้าอย่าเศร้า ง่าย ขอพระคุณหลายๆผมบ่ไหวเลยกลุ่มที่อมอาวาพร สุขายังปะละมังสุขัง สุขายังปะละมังสุขังฝากความหวังมองทอนอย่าได้ลอยละพังคู่ให้เป็นคู่ขันสูงแผ่มุงเนื้อฟาง คำผู้ภาวนาใหม่ ปรารถนาแนวใด ขอให้ได้เด้อสมดัง เด้อแฟนเดิม มีงานใหม่ฝากความหวัง เติมพลังพวกหัวเจ้า คนละเขา เบา อย่าเสื่อมคอย เจริญ ลุน อาช่วงนี้กับเวลากับมอจอกับมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ